ครับ ก็อย่างที่บอกไว้ในคลิปก่อนนะครับว่าวันนี้มาไหว้พระ ที่วัดพิกุลทองจังหวัดนนทบุรี เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีพิธีการคือ มาถวายสังฆทาน แล้วก็มาเสิร์ฟชะตาสะเดาะเคราะห์ ตามประเพณีของทางภาคเหนือนะครับ โดยพระอาจารย์พระมหาทองสุขสิริวัตโก สิทธิสุรินทร์ท่านเป็นพระธรรมทูตสายต่างประเทศนะครับ ท่านเดินทางไปต่างประเทศบ่อยมากเลยครับ ตอนนี้ท่านก็ อายุ หกสิบแปด หกสิบเก้า แล้วครับ ท่านบวชเป็นเณรตั้งแต่ เจ็ดขวบหรือเก้าขวบผมจำไม่แม่นนะครับ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า จังหวัดลำพูน เพราะฉะนั้นการทำพิธีวันนี้ก็เป็นทางการทำพิธี ประเพณีของภาคเหนือนะครับ ไปชมกันครับ
จะบังสกุลเป็นสามรอบ ร่มโพล่มไทรของลูกหลานไปยืนนานตั้งจิตอธิษฐานอาตมาจะบังสกุลเป็นสามรอบ อจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอติเสสติสุทโธอเปตวิญญาโนนิรัทังวกลิงกลังอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอติเสสติสุทโธอเปตวิญญาโนนิรัทังวกลิงกลังอจิรังวัตยังกายโยปฐวิงอติเสสติชุดโทอเปตวิญญาโนนิรัทังวกลิงกลังขอให้อยู่ดีมีสุขให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บให้เจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุโมทามิ อ้าวมาคุมให้แม่